เจริญพรญาติโยม เจริญสุขเจริญธรรม อันนี้ก็มาถึงบ้านคำสว่างเนาะ
เดินมา
บ้านคำสว่างแล้วนะฮะนี่ก็จะหาจุดพักนะฮะวันนี้
เอาแต่เด่นเพราะว่าบาดเจ็บนะคนในบาด
บาดเจ็บนะฮะปล่อยให้ล่วงหน้าไปก่อนสองรูปนะฮะคืออาจารย์สัญญาแล้วก็ หลวงตาเงี่ยงนะฮะ
บาดเจ็บแล้ว
เจ็บนะฮะบาดเจ็บ
ค่อยๆไปนี่แหละ
ก็เลยต้องช้านะฮะ
ข้องเอียงเลยนี่ แม่น้องเนี่ย
นี่จะเป็นอ่างเก็บน้ำคุณโยม
อ๋อเป็นไงเนี่ย
เออ สวยงามเลยทีเดียวเชียว
อ๋อปวดโอ้
อืม
ยตัวดูมันตา กันเกิด อันนี้ ไม่บวก กันไม่รู้เลย นี่ยังไงน่ะไม่ฟังเลย ฟังสิฟังสิ อ๋อฟังสักกันอ๋อเบ็ดไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ จะหาอยู่หากินง่ายเนาะ โอ้ย่ำแน่ก็จะเจ็บใจอยู่แบบนี้
แล้วก็ดูแค่ต่อโหลดแล้วนะ
อะไรอยู่อยู่อีกละ
บรรยากาศ อ่างเก็บน้ำ สมบูรณ์นะแบบนี้
ลงไปจอดเลยลงไปจอด อ่างเอียง เอิ้นเอียงอ่างเอียง
สองรูปก็ ปล่อยให้ท่านได้เดินนำไปก่อนนะบาดท่านบาดเจ็บเดินช้า ให้ไปก่อน
มองแรกเลย
ลมแรงคุณโยม
โอ้
ลมแรงมากเลย
อ่างยังล่ะนี่
วังคอมันสั่น
ห่วยนี่ว่าห่วยยังไง
ต้นประธาน
อ๋อเจ้า
จ้า
ชลประทาน
บ่แม่นอ่างบ่แม่นหยังติ
ห้วย
เป็นห้วยที่เขาเอิ้นห้วยติบ่
อ่างเพราะว่าเขาเจ้ามาจุกเฮ็ด เป็นงูใหญ่เลยค่ะ
อ๋อ
ทำยางมาตั้งทางไหนเนาะ
ยังมาแต่อุดร
ว้า
ใกล้ฮอดแล้วล่ะสิไปพระธาตุนี่ละ โอ้ความไงลมดีขนาด แม่นป่ะ มันไหน หากินหาอยู่หากินง่ายก็ ปลาอื่นสิย่างบ่ใส่ปลาโดลงไป เออ แจ๋วเลย
บุ้งหมากโมง ห้วยบุ้งหมากโมง
โอ้ ไม่ที่ที่แล้วเป็นไฟที่ ไฟเป็น
แรงละห้องใหม่เนี่ย
ไฟ เดี๋ยวออกจากแผนที่ไร ว่าท่านแล้วเออว่าท่านแล้วไปไกล รถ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 
เอาเรือจมเรือจม
มันจมไป โอ้ความมีเรื่อง ปลาโดแห้งไรมาสั่นว่า
เอาปลาโดปล่อย
ปลาสะโดก็แล้วแล้ว ปลาอื่นก็น้อยลง
อ่างเก็บน้ำห้วยเก็บน้ำบุ้งหมากโมง อีกสี่สิบ อีกสี่สิบกิโลถึงพระธาตุพนมคุณโยม ใกล้ถึงแล้วฮะเดินช้ามากเลยตั้ง ยี่สิบสองวัน จริงๆก็ไม่เกิน
เบิ่งเด้อมันสิเอาบ่เอาเด้อ
อ่าสิบสี่วัน สิบวันสิบสี่วันนะเดิน จริงๆ บาดเจ็บสองรูป ตอนนี้หนักเลยบาดเจ็บหนัก ถึงขนาดต้องร้อง บอกให้พักเลยนะ ปล่อยให้เดินล่วงหน้าไปก่อนสองรูป บ้านคำสว่างน้อย เลี้ยวขวาบ้านนาดีเลี้ยวซ้าย หาจุดพักหาจุดพัก ให้เข้าดูหัวค่ำหน่อยเพราะว่าวันนี้บาดเจ็บ ก็ให้ท่านเลือกเลยนะว่าท่านจะพักจุดไหน ก็จะได้ไล่สดไปด้วยเลย นะ เอามันยืนรออีก
บ้านนาดี คำสว่างน้อย
ดูจากในแผนที่มันจะมี วัดป่าคำสว่างนะก็เป็นวัดป่า ก็วัดบ้านมีสองวัดวัดป่ากับวัดบ้านอันนี้เป็น เดินไปนี่คือจะเป็นวัดในหมู่บ้าน วัดป่าไม่เข้า เพราะว่ามันไกลมากเลยประมาณสี่ห้าโลได้
ใช่ของไทยของโอ้ก่อนใช่
จะไหนเนาะครูเอ้ย นี่เขาปริวัติน้ำเพิ่นอยู่บ่อนี่ในวัดนี่
บ่จ้า
นี่นี่ก็
มามาพักซื้อ
วัดต้นนานี่
เพิ่นเขาปริวาส เขาแล้วบอก
บ่บ่เพิ่นมาทันได้เขา
เออมาพักขอพักบ้านสิดอก
อืม อืมยังหลายมืออยู่นี่ในวัดนี่ล่ะนี่ต่อไป
ไป
มื้อหนึ่ง
เจอวัดที่จะจัดปฏิบัติอีก
มาของซื้อย้ายมืออยู่
ไปไปได้หรอวัด
ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตร สี่ร้อยเมตร
เออ
กี่ร้อยเมตร เกือบโล
โอ้ท่านห่มผ้าก่อน กลางมุ้ง
พุทราสามรส
ฟังมันก็เรา
บาดเจ็บหนักนะอาจารย์สัญญาบาดเจ็บหนักเลยนะ นี่
ผมก็หนักเลย หนักหลายดูจนนี้ ไกลเติบเลยสี่ร้อยเมตรธรรมดา
มีบ่นนะวันนี้
นี่ดีวัดบ้าน ใช่ใช่แจ๊กแจ๊กแจ๊ก เดินไปเลย มีทางไปป่ะ สองโลอันนี้ละจัน อันนี้ละมันจัง อยู่บ่ต้อนรับอยู่บ่ปฏิเขาปริวาสอยู่
มันเป็นปลาอย่างนี้
แต่สองโลยันบ่ได้พักนี่นะ
เงาะ
ลมแรงคุณโยม
ปอดปลาเจ้
อากาศดีมาก ลมแรงมากสังเกตจากธง เสียงอาจจะไม่ได้ยินนะ
เพิ่นจัดปริวาสได้เพิ่นก็ต้องมีปลาแหละแม่
อันนี้ปลาให้ ซุ่มมากับมาแล้ว ว่า
แม่น
ที่ก็ต้มให้ดอกเตี้ย
โอ๊ย
อืม
ข่อยก็คือพ่อ
ยังล่ะ
ปลาไม่กี่ข่อยก็ลืมซิมข้าวต้ม
อืม
โอ้ย ปลาไม่กี่ก็ลืมซิมข้าวต้มเลยบ่ได้ซิมเลย โอ้ย ว่ามื้อสุดท้ายสิซิมอยู่แต่ลืมข้าวเลยบ่ได้คิดว่า
อืม เตี้ย
ทางไหนเดียวหรือว่าเดียวใช่
บ้านวัดป่าเนี่ย ไม่ถึงหอด
ตายเหรอ
ตามเนี่ย
ขอนอนปลา ตัดปริวาส ปลาคนบ่จัดปริวาสแล้ว
เช้าเขาก็ออกนี่
แม่น
มาถึงแล้วนะวัดป่า
แต่ว่าเพิ่นบ่จะดำ
โยมเขาบอกว่าเราจะมี
ปริวาส
จัดปริวาสอยู่อาทิตย์หน้านะ ที่เรา เดินผ่านมาขอพัก
ปลา นอนลงปลา
ส่งท่านมหาประเสริฐเข้าไปเคลียร์นะ วันนี้ ก็ไปต่อรองนะ
วัดโพสว่างพัฒนาราม ดูว่าท่านจะให้พักหรือเปล่านะฮะ วันนี้ท่านอาจารย์มหาประเสริฐ จะได้ไปขอความเมตตานะฮะ
ล้ำเลิศ สว่าง พอได้นี่
วัดโพ
สว่างพัฒนาราม
สว่างพัฒนาราม ไปแล้วนะฮะ
ส่งท่านมหาประเสริฐไป
ท่านเดินไปแล้วนะฮะ
นะไปต่อรองนะ ขอพักคืนเดียวเด้อไม่ได้ขอปฏิบัติ
เจี๊ยบ ที่บอกนี้ นะ
หลวงปู่โพปัญญาวโรผู้ เป็นผู้ริเริ่มตั้งวัดโพสว่างพัฒนารามได้ร่วมกับบุตรธิดา
โอ้ ปัญโยวโร
คุณแม่บุพลเทพถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดสิบเจ็ดไร่
ปัญญาวโร
โอ้สาธุ โมทนาด้วย สิบเจ็ดไร่ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ ขอบคุณในความเมตตาครับ โอ้วัดใหญ่นะพระอาจารย์สิบเจ็ดไร่ สิบเจ็ดไร่เลยจัดปริวาสสบายเลย อาจารย์ท่านก็ให้ความเมตตาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินจะจะเล่าให้ฟังวัด ที่ได้ไปค้างคืนเมื่อวานนี้ฮะ ที่ได้ถ่ายทอดสดนะ เอาเป็นเรื่องตลกเลยนะ เป็นเรื่องตลกเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังเลยญาติโยมแต่วันนี้จะไม่เล่าเอาไว้ก่อน เดี๋ยวจะไม่มีเรื่องเล่าเป็นตำนานตำนาน อืม มันเป็นเรื่องตลกมากที่ไม่เคยเจอนะ นอนมาหลายวัดแล้วไม่เคยเจอวัดนี้นะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้
หมายถึงยังไง
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังพรุ่งนี้
หมายถึงยังไงครับ
สุดๆเลย <coughs> ว่าไง จัดปาริวาสกรรมปาริวาสกรรม ป่านี้ไม่มีลิงนะ ไม่มีลิงก็ จะลิงก็จะมาขโมย อาหารสบู่อาจารย์มหาอีกไล่กันอีกวุ่นวายเลย ไม่หลับไม่นอนนี่กลัว ดูแต่ลิง
โอ้นอนแบบผมเนี่ยเที่ยงขึ้น
เชิญครับอาจารย์
กราบนมัสการครับ
คือไปไกลแท้
ใช่ชุดนั้นหรือเปล่าไม่รู้ที่ ไลฟ์สด
เดินเดินเดินธุดงค์เหรอครับ
ครับ
ครับ มาจากอุดร
เดี๋ยวไปทางด้านนู้นครับเดี๋ยวรอเจ้าวาดมาพอดีเจ้าวาดยังไม่มา เจ้าวาดไปตัดไม้ไผ่อยู่เตรียมงานจะจัดงาน
โอ้
โอ้สาธุครับวัด
ปริวาส
ใหญ่มาก
มาพักหนึ่งคืน
วัดใหญ่มาก
โอ้
พักตรงไหนก็ได้ครับเนี่ย
เออตรง
พักได้หมดแล้ว
ครับใกล้ใกล้ห้องน้ำตรงน้อยห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ห้องน้ำก็กุฏนั้นก็มีตรงนั้นก็มี
ตัวนี้ละไป
บริเวณนี้พักได้หมดเลยครับ
เออตรงนี้แหละทั้งนั้น
แล้วเดี๋ยวผมโทรแจ้งเจ้าวาดให้ไม่มีปัญหาครับ
ครับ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 ขอบคุณครับ
ครับผมครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับครับพัก
ครับ
ขอบคุณเมตตาครับ
ก่อนตามสบายเลยครับ ไม่รู้ว่าใช่ชุดนั้นหรือเปล่ากดไลค์ให้
อืม
มันมีหลายชุดนะมีหลาย
ครับมีหลายชุด
เขตตุตังคธรรมอะไร
ที่แรกผมก็จะไปพระธาตุพนมแหละแต่ว่ารอเข้าปริวาสก่อนผมเดินธุดงค์มาเหมือนกัน
อ๋อ
จากมหาสารคาม
อ๋อสาธุพระอาจารย์
เดินมาสี่วัน
อาจารย์เดินอาจารย์เดินธุดงค์มาเข้าปริวาสอาจารย์ท่านจะไปปริวาอ่าไปพระธาตุเหมือนกัน
ไปพระธาตุเหมือนกันแต่ว่าผมมาถึงที่นี่ก่อนประมาณสามวัน
เออ เออพวกผมนี่เออ
ก่อนพระอาจารย์
อยู่เพจผู้ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมครับ
มันก็หลายอย่าง
อ่า เพจ
ในลองกดดูให้หน่อย
แล้วก็
แต่พระเจ้า